Welcome to ส่องสื่อ Podcast to explore the world with media.
ครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่กะเทยนิว podcast ในตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้สิบเจ็ดมั้ง
สิบเจ็ด สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแหมเลขสวยเหมือนกันเนาะเลขสิบเจ็ดเนี่ย
เลขสวยเพราะว่า podcast เป็นคนสวย อือฮึ
แน่นอน อี พี นี้เรามาพูดอีกเรื่องนึงกันดีกว่า
ค่ะ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เรียกว่าจริงๆมันฮอตมาหลายอาทิตย์แล้วแหละแล้วก็เริ่มเริ่มซาซาลงแล้วเนื่องจากว่า
อือฮึ
ตอนนี้มันจะมีประเด็นหนึ่งแทรกขึ้นมาก็คือการเปิดเรียน
อืมอืมอืม
แต่ก่อนที่จะเปิดเรียนมันมีการทำอะไรแบบอย่างหนึ่งก่อนก็คือการเรียนผ่านทีวี
อ่าค่ะ online เรียนผ่านทีวีดาวเทียมต่างๆ
เลยวันนี้ ต่างๆนานาเรื่องนี้ไม่คุยไม่ได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเราเคยคุยกันในส่องสื่อ
อือฮึ อือฮึ
Saturday Live ไปแล้วรอบหนึ่งอันนั้นก็จะเป็น
อือฮึ
มุมเนี่ยแต่วันนี้อยากรู้ในมุมของกระเทยนิวบ้างว่าเฮ้ย
อืม อืม
การเรียน online หรือเรียนทางทีวีเนี่ยมัน work ไหม
อืมอืมอืมโหถามฉันเหรอ
ใช
ฉันน่่ะฉันไม่เชื่อในการเรียนแบบ one way communication
อือหือ
อืม one way communication จะ online หรือไม่ online ก็ไม่เชื่อค่ะ คือหมายความว่า one way communication หมายคือการสื่อสารทางเดียว ครู
อืม
ต่อให้ไม่เรียน online เรียนออฟไลน์เรียนในห้องเรียน แต่ว่าครูออกมายืนพูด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 จบแล้วก็เดินจากไป อีฉันก็ไม่เอาอะค่ะ
อืม
<laughs> อืม อืม
แล้วแล้วแล้วทีเนี้ยเรียนเรียน one way เรียน one way ก็คือรวมทุกอย่างที่มันเป็น one way เนาะไม่ว่าจะเป็นการเรียน
ใช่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 อือฮึ
อ่าฮะ
ไอการเรียน online ใช่ปะที่ที่เป็นมาพูดบนวิดีโอเราอะแต่ว่ามันมันไม่สามารถ
อ่า
communication กันได้ทั้งสองฝ่ายเราว่าไม่ work อืม
ทีนี้ถามหน่อยว่าพอรัฐทำโครงการจับมือร่วมกันแล้วเอาทีวีคูตู้เนี่ย ดี แอล ที วี เนี่ย
อืม
มาใส่เป็นทีวีดิจิตอลคิดว่าคนจะเห็นเยอะกว่าเดิมไหม
คนเห็นเยอะกว่าเดิมใช่คนเห็นเยอะกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าดิจิตอลมันไวแล้วก็มันมันมันมาประจบเหมาะกับยุคโซเชียลมีเดียเฟื่องฟู
อืม
อืมก็เลยก็เลยเวลาโพสต์คลิปอะไรออกมาโดยเฉพาะคลิปที่เป็นกระทำโดยรัฐอะเนาะ
อืม
officially อย่างเงี้ยเออก็เรียบร้อยเลยป้องเดียวก็คือออกเลยหมายถึงว่าโดยพร้อมเพรียงกันอืม
โดยพร้อมเพรียงกันชอบคำนี้จังเลย
อืมอืมอืม
ทีเนี้ยเราทีเนี้ยจิวได้ดูเรื่องของการเรียนการสอนบ้างไหมในในในทีวีอะไร
ดู
หรือเป็นไงบ้าง
ดูเห็น
เป็นไงบ้าง
เอ่ออันดับแรกก็คือมันเป็น one way communication <laughs> อันนี้ก็สิ่งที่เราไม่ชอบ ก็คือในวิดีโออ่ะมันคือคือในในเนื้อวิดีโออ่ะนะคะ ที่เราเห็นน่ะมันโอเคแหละ มันไม่ใช่เอากล้องจับแต่ครูอย่างเดียวเนาะก็คือเหมือนเขาจำลองห้องเรียนเล็ก ๆ ขึ้นมาใช่ไหมนักเรียนนั่งอยู่สักประมาณแบบ ไม่น่าจะเกินสิบห้าชีวิตอะนะคะไม่ไม่เกินสิบได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีครูอยู่คนนึงอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเป็นการจำลองห้องเรียนนึงให้เราให้เราดูและนักเรียนที่อื่นดูอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังเห็น one way communication ในนั้นอยู่ดีก็คือเราเราไม่เห็นการเรียนการสอนที่แบบนักเรียนมีสิทธิ์ตั้งคำถาม โดยเป็นคำถามจากเด็กจริงๆอะไรเงี้ยมันเป็นคำถามที่ถูกชี้นำจากครูเสียมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นวิธีการสอนแบบไทยสไตล์อย่างที่เราเคยเข้าใจกันอยู่ดีอ่ะอืมเพียงแต่เพียงแต่ว่ามันดูสุภาพมากขึ้นดูแพงมากขึ้น
อืม
ดูมีอะไรมากขึ้น ดูมีฉากมีไฟ ครูใส่สูทผูกไทอะนะ <laughs> แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยแต่นอกนั้นมันก็เหมือนเดิม อืม
อืม
อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเนื้อหาว่าถูกผิดแค่ไหนอีกนะ
อ่ะงั้นพูดเรื่องเนื้อหาเลย
อืม อืม
เป็นไง มีคนใน Twitter เอาไปโจมตีก็ได้นะว่าฟังเนื้อหาเนี่ยผิด
อืม ก็เนื้อหามันผิด <laughs> ก็คือเนื้อหามันผิดอะค่ะเราไม่ต้องพูดอะไรกันมากก็คือเนื้อหามันผิด ผิดมันก็คือผิดอะ
อืม
เออ ผิดมันก็คือผิดแล้วมันก็ เราต้องเข้าใจเรื่องความผิดของมัน แล้วก็รับมันอย่างจริงใจเสียทีอะเพราะเพราะโดยโดยพื้นฐานแล้วว่าเธอ
อืม
การวิธีการเรียนรู้อะหมายถึงว่าเขาเรียกว่าแบบเรียนเหรอ แบบเรียนอะมันมีมันมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะ
อืม อืม
รู้ๆใช่ปะคือสิ่งที่เราสอนวันนี้มันมันอาจจะไม่ได้ถูกแล้วในวันข้างหน้า
รู้
ยกตัวอย่างเช่น ฉันเกิดในยุคที่สอนว่าระบบสุริยะมีดาวเคราะห์เก้าดวงอะ
อืม
แล้วฉันก็จำมันแม่นมาก เพราะว่าอีดาวเคราะห์เก้าดวงอะมันเป็นพอมันเป็นพอดีกับอัศวินเซเลอร์มูนที่ฉันชอบอ่ะ อืมแล้วฉันก็จะจำมาตลอดว่า ระบบสุริยะมีดาวเคราะห์เก้าดวงอ่ะแก แต่พอมาตอนเนี้ย ระบบสุริยะมันไม่มีดาวเคราะห์เก้าดวงแล้วแกรู้ปะคือพลูโตอ่ะหลุดไปแล้ว
อ่าฮะ อืม
อืม เพราะฉะนั้นพลูโตมันไม่ใช่ดาวในระบบสุริยะอีกแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วอ่ะก็เท่ากับว่าเนื้อหาตอนนั้นผิดหรือถูก ก็คือมันเคยถูกในตอนนั้นแต่มันผิดในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น
อืม
อะไรก็ตามที่เคยสอนตอนนั้นมันก็คือผิดไง มันก็คือผิดไปแล้วอ่ะคำถามคือทำไมเราถึงไม่ยอมรับมันว่ามันผิดอ่ะ
อืม
<laughs> อันนี้คือสิ่งที่ฉันสงสัย และอันเนี้ยคือแล้วยิ่งพอมาเป็นเรื่องที่สอนในเนื้อหาอันนั้นนะคือเนื้อหาอันนั้นมันผิดอ่ะ คือผิดมันก็คือผิดไง <laughs> เราก็เราก็ไม่เข้าใจว่ามันจะไปเลี่ยงบาลีไปเป็นอะไรทำไมก็คือผิดก็คือผิด อืม
ทีนี้เนี่ยมองเรื่องเป็นเรื่องดุไปแล้ว
อืม อืม
มองเรื่องของการจัดการของรัฐบ้างในช่วงโควิดเนี่ย การจัดการเรื่องการศึกษาถือว่าสอบผ่านไหมสำหรับจิว
ไม่ผ่านเลย <laughs> การจัดการของรัฐ
ทำไมอะ
ไอ้การจัดการของรัฐนั่นแหละมันเลยส่งมาถึงเนื้อหาไอ้ที่ถูกผิดนี่แหละ
อืม
คือเอาจริงๆป่ะ งบของกระทรวงศึกษาธิการอ่ะ
อืม
โอเคไม่อยากจะพูดการจัดการของรัฐเนี่ยนะถ้าเรามาพูดก็ต้องพูดก็แต่โครงข้างบนใช่ปะการจัดการงบประมาณการศึกษาสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามอ่ะคุณจัดการงบมาให้กระทรวงศึกษาธิการเท่าไหร่ อ่ะคำถามที่หนึ่ง
อืม
พอได้จำนวนมาแล้วไอ้จำนวนเงินพวกนั้นน่ะ <laughs> เอามาจัดการอะไรเท่าไหร่อีกทีหนึ่งด้วยนะ อืม <laughs> คือคือ
อืม
ไอ้วิดีโอที่เราดูกันอะค่ะคุณขามันเป็นวิดีโอที่ถูกสอนเมื่อหลายปีมาแล้วนะ หลายปีที่ว่านี่ไม่ใช่
อืม
สองสาม ปีหรือ สี่ห้า ปีนะคะคือนับสิบปีนะคะคุณขา
อืม
คุณกล้าดียังไงเอาเนื้อหาสิบปีที่แล้วซึ่งมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปแล้วมามารีรันใหม่อ่ะ คุณเอามารีรันใหม่แต่คุณใช้งบของปีนี้อ่ะ
อืม
นึกออกปะ
อืม นึกออกนึกออก
สมมติ สมมติฉันเป็นช่อง ฉันเป็นช่องมันเธอเป็นสื่อนี่สมมติฉันเป็นเจ้าของช่อง แล้วฉันเบิกงบจากช่องมาทำละครฉันบอกว่าฉันจะทำบ้านทรายทองฉันก็ควรทำบ้านทรายทองเวอร์ชันปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ใช่ไปเอาเวอร์ชัน <laughs> ปีนู้นมาฉาย <laughs> เข้าใจว่า
อืม
เออคือถ้าคุณทำแบบนี้คุณไม่เห็นแก่ผู้เรียนคุณไม่ได้เห็นแก่เด็กเลย นึกออกปะ อย่างนี้คุณจะเปิดทีวีทำไมคุณจะใช้เงินผลาญคุณจะไปซื้อช่องคุณจะไปขอสัญญาณการออกอากาศจากรัฐทำไม ถ้าคุณจะใช้วิธีแบบนี้อ่ะ
อืม อืม
อืมสำหรับเรารู้สึกว่าถ้าคุณทำแบบนั้นมันก็ คุณคุณไม่เคารพ คุณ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 ไม่เห็นแก่เด็กเลยอ่ะ อย่างนี้มัน
อืม
อย่างนี้ให้เด็กอยู่บ้านกันโควิดไปเถอะไม่ต้องเรียนก็ได้คุณทำแบบนี้มันคือคุณ คุณเห็นอนาคตของเด็กเป็นเรื่องล้อเล่นอ่ะซึ่งอันนี้เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับเรื่องนี้มากๆเลยอ่ะ อืม แค่โควิดมันก็แย่พออยู่แล้วเว้ย เออทำไมถึงต้องมาเจอเรื่องเหี้ยๆแบบนี้ <laughs> เออ อืม
ทีนี้เนี่ยสำหรับจิวจิวคิดว่าระหว่างเปิดเรียนให้เรียนตามปกติ ในช่วงโควิด
อืม
กับการเรียน online หรือการเรียนผ่านทีวี สำหรับจิวจิวคิดว่าการบริหารแบบไหนที่น่าจะดีสำหรับผู้เรียนมากกว่ากัน
เราคิดว่า ทั้งสองอย่างควบคู่กันไปค่ะ อืมคือ
อืมคือหมายความคือหมายความว่าเอ่อตามที่รัฐมนตรีเขาบอกเนาะ ก็คือเป็นการสลับกันเรียนถูกไหมเป็นกะไป
ใช่ใช่สลับกันเรียนมันก็จะมีบางวิชาบางกิจกรรมที่เด็กควรที่จะมาเรียนรู้กันอยู่ร่วมกันในสังคมแต่ก็ต้องควบคุม social distancing ใช่ปะล้างมือบ่อยๆบาบาบาอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม
อันเนี้ยก็ควรอยู่แต่บางวิชาที่อาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปใช้สถานที่ร่วมกันขนาดนั้นน่ะก็เรียนผ่าน
อืม
online ก็ได้
อืม
อืมเพราะว่าเอาเอาจริงๆเทคโนโลยีมันก็ถึง เนาะเออ
อืม
เทคโนโลยีน่ะถึงแต่การจัดการของรัฐให้เทคโนโลยีมันไปถึงโรงเรียนมาได้ไหมนะอีกเรื่องนึงนะ
อืม
อืมอืม
ทีเนี้ย อ่ะพูดพูดแต่แต่เรื่องการเรียนออนไลน์ online ไปเยอะแล้ว
อืม
พูดถึงว่า แล้วการจัดการศึกษาทุกวันเนี้ยถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดคิดว่ามันดีไหม
โอ้ยไม่มีทางเลย การศึกษาของไทยอ่ะมัน มันไม่ได้ผลิตคนที่มีคุณภาพออกมา
อืม
คุณจำเป็นที่ต้องเสียเงินมากขึ้นเพื่อให้ได้การศึกษาที่ดี มากกว่าเรทปกติ คือโอเคทุกประเทศมันก็คงคนทุกประเทศผู้ปกครองคงอยากจะเสียเงินให้ลูกได้รับการศึกษาที่พิเศษกว่าลูกคนอื่นโดยพื้นฐานอยู่แล้วอะนะแต่
อืม อืม อืม
การศึกษาพื้นฐานของรัฐมันก็ควรจะดีก่อน
อืม
คำถามคือสมมติเรากลับมาดูเรื่องการศึกษาพื้นฐานของรัฐการศึกษาพื้นฐานของรัฐในประเทศต่างๆอ่ะเขาวัดจากอะไร ใช่ปะเขาก็วัดจากการแผนพัฒนาเศรษฐกิจหรือแผนพัฒนาประเทศเป็นตัวตั้ง
อืม
เช่นเอ่ออย่างประเทศที่การศึกษาดีที่สุดนะนะเขาก็จะมองว่าบุคสิ่งที่สำคัญที่สุดในประเทศเขามองไปรอบๆแล้วเนี่ย มันไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีแต่ป่ากับเขาใช่ปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะผลิตได้ดีที่สุดก็คือคนเขาก็จะทุ่มทุกอย่างไปผลิตที่คนคนคนนั้นจะต้องได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด เพื่อที่จะสร้างสิ่งที่มันไม่มีให้มีขึ้นมาได้ใช่ปะ แนวคิดแบบนี้ก็ควรจะเป็นการศึกษาในแถบยุโรปทั้งหลายเพราะยุโรปเป็นเมืองหนาวใช่ปะ
อืม
หนาวอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้คนมันก็ต้องพัฒนามากขึ้นเพื่อจะสร้างสิ่งที่มันไม่มีให้มันมีขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันก็จะเค้นเด็กให้เด็กรู้จักคิดรู้จักสร้าง
อืม
มีความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองใช่ปะกลับตัดกับภาพกลับมาที่การศึกษาไทยอ่ะการศึกษาไทยเราไม่ได้คิดแบบนั้นอ่ะการศึกษาพื้นฐานของไทยมันเบ้าออกมาให้เด็กเป็นให้เด็กเชื่องอ่ะให้เด็กเชื่อฟังคำสั่งปฏิบัติตามคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
เรามองเราเรามักจะเจอคำนี้บ่อย ในแผนการเรียนการสอนก็คือรักษาวัฒนธรรมอันดีงามสืบสานประเพณีอนุรักษ์ความเป็นไทย
อืม
เราว่าเด็ก ได้ยินคำเหล่านี้บ่อยมาก ในบรรทัดของคำเหล่านี้มันหมายความว่าเขาเชื่อว่าสิ่งที่มันเป็นประเพณีไทยความดีงามความเป็นไทยอ่ะมันคือสิ่งที่ดีอยู่แล้วแล้วเขาอยากให้อีเด็ก
อืม
รุ่นใหม่ที่อยู่ในโรงเรียนอ่ะสืบสานมันต่อไป เขาเชื่อว่าสิ่งที่มีอยู่แล้วดีอยู่แล้วเขาไม่เขาเขาไม่ได้เชื่อว่า
อืม
สิ่งที่มีอยู่มันไม่ดีแล้วคนรุ่นใหม่ต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นน่ะเข้าใจว่าเขาเขาอยากให้มันเป็นอยู่อย่างนั้น พอมันคิดแบบนี้พอเราตั้งโกไว้ว่าเราคิดแบบนี้แล้วอ่ะ มันก็เลยไม่ไปข้างหน้าใช่ป่ะการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เด็กทุกคนจะต้องได้รับเป็นพื้นฐานอ่ะมันเลยสตั๊กอยู่กับที่ อือหือถ้ากลายเป็นว่าเด็กที่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอ่ะเลยเรียนเพื่ออนุรักษ์สิ่งที่มีอยู่แล้วอ่ะไม่ได้เรียนเพื่อพัฒนาไปสู่สิ่งใหม่ถ้าคุณอยากให้ลูกคุณพัฒนาสิ่งใหม่เป็นอ่ะคุณต้องจ่ายแพงกว่า
อืม อืม
อืมนึกออกปะซึ่งในประเทศอื่นๆอ่ะการจ่ายแพงกว่าการจ่ายแพงกว่าเพื่อให้ลูกเรียนอ่ะมันไม่ใช่ให้จ่ายแพงกว่าเพื่อให้ลูกคิดเป็นน่ะ แต่มันคือจ่ายแพงกว่าเพื่อให้ลูกได้ skill อื่นๆที่คุณอาจจะไม่เด็กมันอาจจะหาไม่ได้จากในโรงเรียนปกติยกตัวอย่างเช่น ฉันอยากให้ลูกฉันเรียนวิทยาลัยดนตรี เข้าใจปะฉันก็เลยจ่ายแพงกว่าเพื่อให้ลูกฉันเรียนวิทยาลัยดนตรี
อืม
ลูกคนอื่นๆไม่มีตังค์มันเรื่องของเขาแต่ฉันอยากให้ลูกฉันเก่งดนตรีฉันก็เลยต้องจ่ายเพิ่มขึ้นเพื่อให้ลูกฉันเก่งดนตรีเข้าใจปะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นตัวอย่าง หรือฉันอาจจะจ่ายแพงกว่าเพื่อให้ลูกฉันได้เรียนโรงเรียนที่เน้นเรื่องกฎหมาย อย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ของไทยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะของไทยเราต้องมานั่งจ่ายแพงกว่าเพื่อให้เด็ก ได้สิ่งที่การศึกษาพื้นฐานควรจะให้ตั้งแต่แรกเช่นฉันต้องจ่ายแพงกว่าเพื่อให้เด็กได้เรียนในห้อง เพื่อให้เด็กได้โรงเรียนในโรงเรียนที่เน้นเรื่องภาษาฉันต้องจ่ายแพงกว่าเพื่อให้เด็กเรียนโรงเรียนนานาชาติอย่างเงี้ย อืมเพื่อให้เด็กได้ทักษะในทางภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยฉันต้องจ่ายแพงกว่าหรือฉันต้องให้เด็กไปเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมเพื่อจะได้สอบเข้าโรงเรียนแพงๆเพราะว่าโรงเรียนแพงๆเป็นการยืนยัน
อืม
ว่าการเรียนการสอนจะดีกว่าโรงเรียนต่างจังหวัด อย่างเงี้ยโรงเรียนอันดับต้นๆของเมืองไทยจะมีการเรียนการสอนที่ดีกว่าโรงเรียนในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นดิ <laughs> อย่างน้อยที่สุดโรงเรียนประจำจังหวัดควรจะดีสุดถูกไหมล่ะ
เออ อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะอืม
อืมแสดงว่าความเหลื่อมล้ำทางการศึกษามันก็ยังมีอยู่แล้วก็ยังเยอะด้วยแล้วก็รัฐเองก็ไม่คิดที่จะแก้ไขปัญหาอะไรเลยถูกไหม
รัฐแก้ปัญหาแต่รัฐไม่เคยแก้แต่รัฐไม่ได้ไม่ได้เห็นปัญหาเดียวกับเรา
อืม
<laughs> เออ ปัญหาของเขาเขามองเขามองว่าการศึกษาไทยมีปัญหายกตัวอย่างเช่นเขามองว่าการแต่งกายของเด็กที่ไม่ถูกระเบียบเป็นปัญหา เขามองว่าเด็กติดเกมมากไปเป็นปัญหาอย่างเงี้ยเขามองว่าเทคโนโลยีเป็นปัญหาอย่างเงี้ยคือคือ
อืม
ปัญหาของเขากับเรามันคนละปัญหากันน่ะ
อืม
<laughs> เขาก็เลยทุ่มเงินไปกับสิ่งที่ต้องแก้ปัญหาในสิ่งที่มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราแต่เป็นปัญหาสำหรับเขา
อืม
ยากไหมล่ะ
ก็ก็คือแก้ไม่ตรงจุดนั่นแหละถ้าให้พูดกันตามตรง
อืม อืม
อ่ะและอย่างเรื่องละเรื่องล่าสุดอย่างเงี้ยอย่างเรื่องอย่างเรื่องการจำกัดแมสแมสใส่ต้องไม่เป็นแมสแฟชั่น
อืม
ต้องเป็นแมสที่สุภาพ
อ่ะอย่างเงี้ย
ต้องแบบผู้หญิงสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายต้องสีดำคิดยังไง
มันก็เหมือนกับทุกๆเรื่องที่ผ่านมา มันก็กลับไปเรื่องเดิมที่เราถกกันมาก่อนหน้านี้เช่นเรื่องเครื่องแต่งกายอะไรอย่างเงี้ย ทรงผมอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ถ้าจะควบคุมอ่ะ มันก็ต้องควบคุมหมดทุกอย่าง
อืม
ถ้าจะไม่ควบคุมมันก็ต้องไม่ควบคุมอ่ะ จริงๆไอ้เรื่องหน้ากากเนี่ยมันมันสะท้อนเรื่องความเหลื่อมล้ำและความย้อนแย้งของของคนที่คิดนโยบายนี้เองด้วยซ้ำไปอ่ะ คุณจะพูดเรื่องความไม่เหมาะสมเรื่องหน้ากากขณะที่ผู้ใหญ่ในรัฐสภาใส่หน้ากากแบบแฟชั่นเข้าไปในรัฐสภาแล้วก็ถ่ายทอดสดให้คนทั้งประเทศเห็นอย่างเงี้ยหรอ
อืม
นึกออกป่ะมันมีสสคนหนึ่งใส่
อืม
แมสที่เป็นยิ้มอ่ะหมายถึงเป็น เป็นฉีกยิ้มปากแดงอย่างเงี้ยนึกออกว่า
อ่า
คนคนเขาก็ขำกันอย่างเงี้ยแล้วควรจะขอให้เด็กใส่แมสที่มีสีสุภาพในขณะที่ผู้ใหญ่ในบ้านเมือง เข้าใจปะอย่างเงี้ยเหรอเออมันมันไม่มันไม่ได้อ่ะ
เออ
คือถ้ามันไม่ถ้าคุณจะไม่ควบคุมมันก็ต้องไม่ควบคุมดิ ฉันว่าประเด็นน่ะมันไม่ได้อยู่ที่คุณจะควบคุมสีหรือไม่ควบคุมฉันคิดว่ามัน
อืม
แค่แค่แค่การบังคับใช้คุณยังบังคับใช้อย่างไม่เสมอภาคกันเลย นึกออกปะและฉันก็ไม่เชื่อว่าอีครูที่ออกกฎเนี้ยมันจะมีนักมันจะใส่หน้ากากสีสุภาพไปโรงเรียนทุกวัน
อืม อืม
<laughs> คือฉันรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้ทำไมเราไม่คุยกันทำไมทำไมไม่ไม่ฟังเสียงของผู้เรียนเสียบ้าง
อืม
อืม ฉันไม่รู้เด็กมันอาจจะชอบเครื่องแบบก็ได้อันนี้ฉันไม่รู้นะเด็กมันอาจจะชอบเครื่องแบบมากก็ได้เพราะว่า กูเห็นเพื่อนผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนมาโรงเรียนทุกวันแล้วแม่งน่ารักชิบหายเลยสมมตินะ <laughs> หรือฉันอาจจะเห็นนักเรียนม.ปลายใส่กางเกงดำแล้วฉันรู้สึกอู้อ้ามากฉันก็เลยเป็นคนที่ไม่อยากจะยกเลิกเครื่องแบบสมมตินะ แล้วทำไมเราไม่หาจุดกึ่งกลางล่ะเด็กไม่อยากใส่แต่กูอยากให้มึงใส่เราไม่หาจุดกึ่งกลางเสียว่า
อืม
ใส่เฉพาะวันที่มีกิจกรรมสำคัญไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะใส่เฉพาะวันจันทร์ไหมไปเวทสักวันนึงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมัน
อืม
มันมีจุดกึ่งกลางที่เรามาออกแบบร่วมกันได้ถ้าเราฟังเสียงของทุกคนมากพออย่างเป็นธรรม ซึ่งในสังคมไทยมันไม่เป็นอ่ะคือในรั้วโรงเรียนก็ไม่เป็นในรั้วใหญ่ก็ไม่เป็นอ่ะ
อืม
อืม
แสดงว่า จุดสำคัญจริงๆก็คือว่าการที่รัฐต้องหันมามอง หันมาฟังเสียงของ คนที่ได้รับผลกระทบหรือคนที่ประสบพบเจออย่างนั้นจริงๆและต้องมองแบบเป็นธรรม ซึ่งไม่รู้จะเกิดขึ้นไหมด้วยนะ
คือ คุณจะแก้ปัญหาเรื่องการศึกษาแต่คุณไม่ฟังนักเรียนอ่ะแต่คุณไปฟังข้าราชการที่ <laughs> เลยการศึกษามาเป็น สามสิบสี่สิบ ปีแล้วอ่ะแล้วมันจะแก้ปัญหาตรงจุดไหมอ่ะ
อืม อืม
ก็คนเรียนมันคือเด็กวัยนี้แล้วทำไมไม่ฟังมันวะ <laughs> เขาเข้าใจว่า
อืม เออ
<laughs> คือ การแก้ปัญหาการศึกษาหรือการแก้ปัญหาเด็กหรือคนน่ะ มันก็ต้องฟังเสียงของปัญหานั้นดิ <laughs> เข้าใจป่ะจะแก้ปัญหาคนจนแต่ฟังเสียงนายทุนอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
จะแก้ปัญหาเด็กแต่ฟังเสียงครูอย่างเงี้ยเหรอ
อืม อืม
<laughs> มันไม่ได้มันก็ต้องแก้ปัญหาจากเด็กดิ เพราะอย่างนี้ไงตัวแทนเยาวชนถึงสำคัญเสียงของเยาวชนถึงสำคัญ
อืม
การเลือกตั้งประธานนักเรียนเนี่ยมันก็ต้องเป็นเสียงจากนักเรียนจริงๆประธานนักเรียนควรจะเป็นสิ่งที่นักเรียนอยากจะออกแบบให้กับโรงเรียนประธานนักเรียนควรจะเป็นสิ่งนั้นไม่ใช่ presenter ของครูอ่ะ
อืมอืม
ประธานนักเรียนไม่ควรเป็นเป็นแบบอย่างของโรงเรียนอ่ะประธานนักเรียนควรเป็นคนที่มาจากเสียงของนักเรียนที่จะ voice up ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่นักเรียนอยากได้จริงๆ
อืม
ประธานนักเรียนควรจะพูดเรื่องตู้ถุงยางในโรงเรียน
อืม
ประธานนักเรียนควรจะพูดเรื่องพื้นที่การสูบบุหรี่
อืม
หรือเปล่าหรือประธานนักเรียนควรจะพูดเรื่องขอแต่งตัวไพรเวทในวันที่มีเรียนน้อยได้ไหมอย่างน้อยก็คือในวันที่มีกิจกรรมชุมนุมได้ไหมอย่างเงี้ยประธานนักเรียนควรจะพูดเรื่องเอ่อขอให้มีชมรม
อืม
e-sport ได้ไหมอย่างเงี้ยเข้าใจว่าเออมันมันต้องมันต้องเป็นเรื่องพวกนี้ดิมันเป็นเสียงของเด็กจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมขอคาบว่างหนึ่งหนึ่งคาบให้กับทุกทุกชั้นเพื่อเข้าไปใช้
อ่าฮะ
Wi-Fi ฟรีได้ไหมครับ อย่างเงี้ย
อืม
มันควรจะเป็นอย่างนี้อ่ะมันไม่ใช่ไม่มันมันประธานนักเรียนคนไม่ใช่ตัวแทนของเด็กที่ประกวดมารยาทเก่ง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พูดจาขาแล้วผู้ใหญ่ชอบอ่ะ เราเราเห็นภาพประธานนักเรียนไทยเป็นแบบนี้ตลอดแล้วเรา so sick of it เออเราเบื่อกับการที่ประธานนักเรียนเป็นแบบนี้มากๆเออมันสะท้อนว่าเขาไม่เคยฟังเสียงของเด็กเลย อืม
อืม สุดท้ายคิดว่า
อืม
เป็นเพราะรัฐมนตรีคนล่าสุด หรือเปล่า
ใครวะอ๋อ <laughs> คือเราจะบอกเลยนะว่าการมาสู่อำนาจที่ไม่เป็นธรรมของรัฐบาล ไม่ได้มาจากเสียงของประชาชนที่แท้จริงย่อมไม่เกิดตัวแทนเสียงของประชาชน ที่แท้จริงอ่ะ
อืม
ถูกไหมคือคือเราคือเราหมายความว่าในในระบบการในระบบการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยอย่างเป็นธรรมอ่ะคนที่เป็น represent ของเราหมายถึงว่าคนที่เป็นตัวผู้แทนของเราที่จะได้ไปนั่งทำงานในส่วนต่างๆของบ้านเมืองอ่ะมันก็ควรมาจากเสียงของเราถูกไหม
อืม
เด็กที่มันมันมีมันมีสองส่วนก็คือ
อืม
มันมีเรื่องของ การลดอายุการลดอายุของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะอย่างตอนนี้มันก็คือสิบแปดปีใช่ปะเด็กที่อายุสิบแปดปีมันก็จะอยู่ที่ราวๆม.ปลายใช่ไหมซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับการลงสมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนอีกทีหนึ่งเข้าใจไหมหมายความว่าเด็กที่อยู่ราวๆม.ปลายมักจะได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียนเข้าใจใช่ไหมอือฮึ
อืม
แต่ว่า แล้วมันก็จะพอดีกับตรงที่เด็กม.ปลายเช่นกันก็จะมีสิทธิ์ได้เลือกตั้ง อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งถ้าเขาเลือกใครไปแล้วมันก็ควรจะเคารพตรงนั้นเพราะมันจะเป็นเชนที่ต่อเนื่องกันลงมาถึงสิ่งที่เขาต้องการในโรงเรียนเสียงของเด็กที่ลงเลือกตั้งไปอ่ะมันก็จะไปสัมพันธ์กับสิ่งที่เขาอยากจะได้มาจากโรงเรียนแล้วผู้แทนของเขาที่เดินเข้าไปในสภาเขาก็มันก็จะตรงกันกับสิ่งที่ที่เขาที่เขาเลือกไปอ่ะเพราะว่าอีกคนเพราะว่าเด็กเพราะว่าเด็กที่เขาเลือกตั้งไปอ่ะเขาก็เป็นตัวแทนของอีกหลายๆเสียงที่มันอยู่ในโรงเรียนของเขา เข้าใจปะ
อืม
คือมันเป็นเชนมันเป็นมันเป็นตัวแทนตรงกันขึ้นไปอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูดูถูกเสียงเลือกตั้งของเด็กแล้วคุณ ล้มคะแนนของเด็กหรือคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากได้สิ่งที่เขาอยากได้อ่ะ มันก็คือการไม่แก้ปัญหาของเขาไม่ฟังเสียงของเขาแล้วปัญหาของเขามันก็ไม่ถูกแก้แล้วคุณก็จะมาบอกว่าเด็กพวกนี้ aggressive เอ่อหัวรุนแรงใช่ไหมชังชาติ
อืม
เอ้าก็มึงไม่ฟังเสียงเขาอะ คือเด็กมันจะดื้อไหมล่ะถ้าเกิดว่ามึงฟังเขาอ่ะ เขาเข้าใจว่ามันมันเป็นหลักการคิดง่ายๆเลยอ่ะ
อืม
คือถ้าคุณไม่อยากให้ใครทำตัวงี่เง่าอ่ะคุณก็ต้องคุณก็ต้องเรียกเขามาคุยถูกป่ะ นี่มันคือการมันคือการดูแลเด็กง่ายๆฉันมีหลานฉันเองก็มีลูกศิษย์และฉันก็มีหลาน
ถูก
เด็กมันดื้อแกทำยังไงปอนข่าวถามเด็กมันดื้อมันทำยังไงเด็กมันจะเอามือแหย่ปลั๊กไฟแกทำไง
อืม โอ้ก็ต้องเรียกมาคุยสิ
ก็ต้องเรียกมาคุยสิถูกป่ะแกก็ต้องฟัง
เออ
ถ้าแกไม่อยากให้มันทำในสิ่งที่มันจะทำให้แกเดือดร้อนในภายหน้าหรือทำให้แกรำคาญในภายหน้าอย่างเงี้ยแกก็ต้องเรียกมันมาสอนแล้วก็เรียกมันมาคุยเฮ้ยจริงๆแล้วเขาไม่ทำแบบนี้กันนะลูกนะมันแบบนี้นะมันแบบนี้นะมันแบบนี้นะเฮ้ยทำไมหนูถึงทำแบบนี้ทำไมหนูถึงอยากเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟล่ะเข้าใจปะถ้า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 อธิบายให้มันเข้าใจได้แล้วมันหาเส้นตรงกลางกันได้ทั้งสองฝ่ายอ่ะมึงก็ต้องทดลองให้มันดูเฮ้ยปลั๊กไฟนะเว้ยมันมีกระแสไฟฟ้าถ้าแกแหย่เข้าไปเนี่ยแกตายนะเข้าใจปะเด็กมันก็จะรู้ว่าเฮ้ยโอเคมันไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันอยากเป็นมนุษย์ไฟฟ้า
อืม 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 อืม
เข้าใจว่าจะทำยังไงให้มันกลายเป็นมนุษย์ไฟฟ้านี่มันคือวิธีการคิดนี่คือวิธีการสอนเด็กไง
อืม
แต่ว่าผู้ใหญ่มันไม่ได้ทำแบบนั้นนะผู้ใหญ่คือเห็นเด็กเอานิ้วแหย่ไฟฟ้ามึงตีมันเพี้ยแล้วมึงก็ไม่ให้คำตอบมันด้วย
อืม อืม
<laughs> พอไม่ให้คำตอบมันเด็กมันก็ไปหาคำตอบที่อื่นมันก็หาวิธีอื่นที่มันอยากจะเป็นมนุษย์ไฟฟ้า
อืม
แล้วข่าวนี้นะก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วเพราะเราจะไม่สามารถคุมมันได้อีกต่อไปแล้วเพราะเราไม่ฟังมันตั้งแต่แรกไง
ใช่
อืม นี่มันเป็นหลักการที่ง่าย มากๆแต่ฉันฉันคงไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเขาคิดอะไรกันอยู่นะอืม
อืม
อืม
ก็ต้องรอดูกันว่าเปิดเทอมวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร
โอ้ฉันว่าสนุกแน่เลยจะต้องมีความโกลาหลอย่างที่สุด จะต้องมีความอีหลักอีเหลือแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
แน่นอน แน่นอนต้อง
อืม
มันแน่ๆ
อืม
อืมและนี่ก็คือกะเทยนิวส์ในตอน เรื่องของการศึกษา นะ
อืมฮึ
เออก็ถือว่าได้สาระกันไปครบถ้วนเป็นสาระเมาส์กรุบกริบ
<laughs> จ้ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับกะเทยนิวส์
อืม อืม
podcast ในตอนนี้แล้วนะครับผมอยากฟังเรื่องอื่นสามารถกดติดตามของส่องสื่อ
อืม
podcast ได้นะครับผมทางช่องทางที่คุณกำลังฟังอยู่นี้เลยและติดตามกันได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า